นี่จะมาสอนภาษาอังกฤษอาม่า เอาสักสามสี่คำอาม่าเคยเรียนภาษาอังกฤษไหม
ไม่เคย
ศัพท์คำแรกคำว่าอาม่า ออกเสียงนะศัพท์คำแรกคำว่า environment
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 แปลว่า
แปลว่า
สิ่งแวดอะไร
สิ่งแวดล้อม
เก่งมากเย้มาเก่งภาษาอังกฤษ
เอ
คำที่สองคำต่อไปคำว่า utilities
Utility
utilities
Utility
แปลว่าสาธารณูปโภค
แปลว่าสาธารณูปโภค
เก่งมากคำต่อไปคำว่า public mind
Public mind
แปลว่าจิตสาธารณะอะไร
แปลว่าจิตสาธารณสุข
จิตสาธารณะ อ่ะคำต่อไปคำว่า โอ้ย อ่ะคำต่อไปอาม่าอย่าเพิ่งร้องไม่รู้ร้องไห้หรือหัวเราะนี่ คำต่อไปคำว่า
หัวเราะ
โควิด สิบเก้า
โควิด ไนน์ทีน
เอาร้องไห้แล้วเหรอโควิดสิบเก้า
ไม่ โควิด ไนน์ทีน
แปลว่า
แปลว่า
โควิด สิบเก้า
แปลว่าโควิด ไนน์ทีน
คำต่อไปคำว่า tradition
Petition
tradition tradition
Petition
tradition
Petition
แปลว่า
แปลว่า
ประเพณี
ประเพณี
ต่อไปคำว่า culture
เขาเจอ
culture
เขาเจอ
แปลว่า
แปลว่า
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
อ่าทีนี้จะทวนคำศัพท์นะอาม่า เป็นคนที่ความจำดีคิดเลขเก่งมาตั้งแต่เด็กอาม่าบอก เดี๋ยวจะถามคำศัพท์อีกอีกครั้งนะคะอาม่า
ไม่เก่งนะ
เอาเก่ง
<laughs> เอา
เอาอาม่าเคยบอกว่าอาม่าเด็กๆอาม่าน่ะสอนเพื่อนเลยอาม่าครูไม่ต้องสอน
แต่เด็กเดี๋ยวนี้มันไม่เด็กแล้วมันก็จำไม่ได้ละ
<laughs> ตอนนี้อาม่าก็จำเก่งอ้าวคำแรก environment แปลว่าสิ่งแวดอะไร
เอ็น Environment แปลว่า
สิ่งแวด
สิ่งแวดล้อม
เก่งมากอาม่า utility แปลว่าสาธารณูปะอะไร
ประโภค
เก่งมาก public ไม่แปลว่าจิตสาธารณะ
จิตสาธารณสุข
เอา จิตสาธารณะ
สาธารณประโยชน์
จิตสาธารณะคำว่า tradition แปลว่า
สาธารณะ แปลว่า tradition
แปลว่าประเพ
ประเพณี
เก่งอีกแล้ว ต่อไป culture
Culture แปลว่า
แปลว่าวัฒนะ
แปลว่า
วัฒนะอะไร
วัฒนประโยชน์
วัฒนะ
สุข
วัฒนะ วัฒนธรรม
อืม
เอาล่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ มาเก่งมากๆมาเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
เก่งมาก
ถ้าชอบคลิปนี้กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ